2 นาทีรอบรู้กับ 2read โดย Journalist in your side ครับ ยังอยู่ที่ควันหลงของการบุกยึดกรุงคาบูประเทศอัฟกานิสถานโดยกลุ่มตาลิบันนะครับตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา แน่นอนว่าหลายคนคงเห็นภาพข่าวแล้วเนาะว่ามีผู้คนเนี่ยต้องการที่จะเดินทางลี้ภัยออกนอกประเทศอัฟกานิสถานกันมากเลยทีเดียวหลังจากที่กลุ่มตาลิบันมีการประกาศจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา ซึ่งระหว่างการอพยพเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยทีเดียวครับ เมื่อมีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งนะฮะที่ต้องการจะเดินทางลี้ภัยออกนอกประเทศเช่นกัน เธอโดยสารไปกับเครื่องบินของกองทัพสหรัฐ ระหว่างที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้านะครับจู่ๆเธอก็เจ็บท้องขึ้นมาครับเหมือนคนใกล้คลอด และแน่นอนครับว่าต้องคลอดแน่ๆแล้วบนเครื่องบินนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ของกองทัพสหรัฐไม่ว่าจะเป็นแพทย์แล้วก็พยาบาลเนี่ยต้องช่วยเธอทำคลอด สุดท้ายคลอดเป็นลูกสาวนะครับเป็นทารกเพศหญิง แข็งแรงสุขภาพดีเลยทีเดียวระหว่างที่บินอยู่บนท้องฟ้านั่นแหละ คนที่ขับเครื่องบินหรือว่านักบินเนี่ยก็ต้องมีการลดระดับเพดานบินลงมาครับเพื่อที่จะให้ความกดอากาศมันมีความใกล้เคียงกับพื้นดินมากที่สุด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งแม่และเด็ก แล้วก็ทำการร่อนลงที่สนามบินแรมสโตนนะครับที่ประเทศเยอรมนีก่อนที่จะส่งแม่แล้วก็เด็กทารกเนี่ยไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลใกล้เคียงครับซึ่งทั้งคู่ก็ปลอดภัยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับในอัฟกานิสถานเนี่ยโดยเฉพาะที่สนามบินกรุงคาบูยังคงมีประชาชนจำนวนมาก เดินทางที่จะรอความหวังการเดินทางออกนอกอัฟกานิสถาน โดยกับไม่ว่าจะเป็นของทั้งเครื่องบินกองทัพหรือว่าเครื่องบินอะไรก็ตามที่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้ไปยังจุดหมายปลายทางหรือว่าค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศต่างๆโดยเฉพาะในประเทศหมู่อ่าวเปอร์เซีย หรือว่าประเทศในแถบอาหรับนั่นเองครับ นี่ก็คือ 2 นาทีรอบรู้กับ 2read โดย Journalist in your side นะครับ อย่าลืมนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 2read เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความรู้ต่างๆ ที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งคู่เลยครับ